ในวันที่ท้องฟ้าแสนจะสดใส เหล่าเด็กๆต่างวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน เอ๊ะ หรือผิดเรื่อง โอ้โอแย่ละสิ เมื่อเด็กๆต้องเจอปัญหา ก็คงต้องแก้ปัญหากันแบบเด็กๆ 1. ก็ต้องคิดหาทางออก 2. วางแผนหาวิธีการ 3. พูดดีมีสัมมาคารวะ 4. ลงมือลงแรงทำ 5. ทำอย่างสม่ำเสมอและไม่เอาเปรียบ 6. ตั้งใจและพยายาม 7. ทำงานด้วยความรอบคอบ และข้อ 8 มีสมาธิแน่วแน่ในสิ่งที่ทำ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไหนๆหากทำได้ทั้ง 8 ข้อนี้ เรื่องยุ่งยากก็จะเป็นเรื่องเด็กๆ
พวกเราเรามาชุมนุมต่างกลุ่มใจรัก สมัครสมานล้วนมิตร จิตชื่นบานสรานเริ่มอยู่ทุกผู้ทุกนามอันความกลมเกลียวนั้นเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี